ทุกคนตอนนี้คือเฮาฮอดแก้ง
คูณสิ
แก้งหยังซื่อ
แกงร้อน
แก้งหล้อนทุกคน เอ้า มันคือแบบ มันเป็นแบบเหง้าหินใหญ่ๆ ซี้นะทุกคน อยากคือแบบในคอนพะเพ็งว่า นี่สิแรกขึ้นไปอยู่เทิงเลย <laughs> ตอนค่ำๆ พี่น้อง แบบตะเว็นมันก็สิตกดินเลย อยู่ไส โอ้ย พู้นบ่ ลืมเปิดคลิป สบายดีพี่น้อง เปิดคลิปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮามาฮอดแก้งแล้ว บัดนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งแก้ง นี่ แบบ มันสิเป็นอันนั้นเนาะ แล้วบ่อนใด๋รถไถลง โอ้ มันสิมีแก้ง
ก้อนหินมันกูนาง
ความทรงจำ
ความทรงจำของเพิ่น
เจ๊คูณ
เจ๊คูณ เออ ซกคำน้ำแหละนะ
เนาะ คือ
อันนี้บ่อนห้วยซกคำน้ำ
เนาะ คือมีขี้อันนั้นเนาะ ขี้หินงอนใหญ่ดีเนาะ
ขี้ดินจ้าย
เออ มันเป็นหาดเนาะ ดินจ้ายน้องชายข่อย
น้องชายก็
<laughs>
มึงเลี้ยงด้วยจนมึงจะฉลาดตึงมึงนี่
เออเนาะ แบบ คือแบบเฮาคักแนวเดียวนะ แบบเฮาลงมาหั้นนะ เฮาเห็นเพิ่น อัน พี่น้องเฮาเห็นแบบอัน ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังหั้นนะ มันคือแบบ
อะไรแกว่งใส่คักแล้วบ่อนหั้นก้อนขี้หั้น ก้อนกันจำ ก้อนกำลังคู
เออ ประมาณนี้ คือว่างามก้อนขี้หินอะเนาะ
เออ คือคัน เออ งาม
เบิ่งทุกคน มื้อนี้เฮาพาเลาะเต็มที่ เฮาสิย่างไปทางใดบัดนี้
พุ้นแหละ เลาะไปพุ้นแหละ ลงพลาดเด้อ
โอ้
ต้นน้ำ
อันนั้นก็บ้านแน่ๆ ไปเห็นแต่ต้นหมากพร้าวนะ แม่นแล้วอันนั้นสาว
แม่น แคมวัดแหละ
เออ
เป็นต้นมะพร้าวสูงๆ นะ ใกล้แคมวัด
เอาเร็วๆ เร็วๆ โอ้ หั่นน่ะพี่น้อง ฮั้ว อีแม่ ฮั้วของอันเพิ่นเฮ็ดน่ะ เพิ่นปลูกหมากพริกเด้เนาะ อันเนาะ ปลูกหมดทุกอย่างที่เป็นอันแนวอันนั้น สุดท้ายสิพากันย่างไปไสบัดนี้
ก็เลาะไปตามแคม
โอ้ ย่างไปสุดพุ้น
เบิ่งได้หันตีนหันสิเตะเอามาจังไผ
ไปละ นี่ อ๋อ เพิ่นเฮ็ดคักอีหลี คักอีหลีหลอ ระวังเนาะ มันคมเนาะ ไม้เนาะ โอ้ ลาวเฮ็ดฮั้วแล้วพี่น้อง ความดุเพิ่นเด้ เฮาเลย
และเลาะไปพุ้นแหละ เลาะพุ้น
แถวนี้ก็ข้ามบ่ได้เนาะ
บ่ รอไปพี่แหละ
ไปซะ ไปทางใดก็ได้
ความ ความได้บ่นำลูก
ไม่ใช่
มันสิบ่รีบแอวบ่
มันเลิก
โอ้ส่งไอ้กาไปสัก
ไปไปไปพูดไปแก่แล้ว
หันก็ได้
ไปพายการเลาะเลยมึง
ส่งก็ยามาอยู่
ไปให้แต่ละคนไปก่อนนะ
กูไปดูกูหากูคอ
เออยาซะ
กูไปเข้าได้
โอ้นะพี่น้อง
กูหัวควันกู
มันอันหมวดเพิ่นมัดหัวมันก็เลยเป็นลายแบบ โอ้ย บ่มีหอยนะบ่นี่
นี่ หอยยังก็มีหอย
เออ
หอยทรายหอย แหลม
โอ้ยงามเลยเบิ่งเขาปลูก
โอ้ยเขายังมาทันได้ปูเขามาทันได้เขาแล้วนะ
มันเป็นหวักของไผของมันอยู่แล้วบ่เนี่ย
เออ ของมัน
บ่มีไผมาเฮ็ดของไผได้บ่นี่
บ่แล้ว
เออ
ของมันเฮ็ดของเขาของมัน
เฮาขากกันแบบเนาะตามลำเซมักสิมีแบบมีแต่บ่อนเพิ่นเฮ็ดอะไรเนาะ
มันเขาเห็นสุดเล็งเหมือนนี้ไม่เจอปลูก มันเขาปลูก
โอ้ทุกคนคือบรรยากาศ มันบรรยากาศรับโกอินเตอร์ผู้เด้อสิบอกให้นี่เห็นว่าก็ได้พุ่นตอนนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งในแก้งอะบ่อนมีคนข้ามสินะ มันคือเป็นบ่คือบ่เขาเฮ็ดโต่งไงเนาะ
ไปสอไปสอ
เออนะ หมู่บ้านก็แนมไปก็สิเห็นเลยเพื่อเฮาฮอดเฮือนนี่ค่ำได้นะสาว
เออครับ
ไปโลกความ
ใช่บนข้อความ ดองเอ้าว่าแต่สิดองได้บ่
โอ้ยเพิ่นก็มีไม้ตายเนาะ โอ้อันนี้ก็มีห้วยบ่อนมันตกใส่เซหน่อยเนาะ
อืม
ห่วยเพื่อห่วย
อันนี้ก็ห้วยคำนา
เออเบิ่งพี่น้องคือแบบชาวบ้านแถวนี้แบบ เพิ่นตอนนี้เป็นช่วงอันยังกำลังแล้วข้าวแล้วน้ำแต่เพิ่นก็แบบ
เพิ่นกำลังสิลงปลูก
เพิ่นกำลังสิลงปลูกนะกำลังจะเฮ็ดแบบกิจกรรมปลูกอัน
แถวบ้านน้
บ่แม่นอันนั้นแหละปลูก อันพืชปลูกหยังปลูกผักปลูกหญ้าเพื่อเป็นสินค้าอะไร คือหลักๆก็สิปลูกเนาะแม่แบบบ้านโป่งบ่แม่นี่ บ้านโป่งอยู่เมืองเฮาก็เขาจะสิปลูกผักหั้นนะ
เพิ่นก็ผักแพรวน้
แม่นนะ อันนี้
แพรวน้ำ
แต่บ่หอมแม่นบ่ ผักแพรวนะพี่น้อง เบิ่งเฮาหูดแบบบ่อนุรักษ์เลย หูดเต็มกำมือ
ผูกมันงาม
มาเบิ่งหมักเพชรเพิ่นเนี่ย เบิ่งตอนนี้กำลังปลูก อ่ะเพิ่นสิบ่ให้มาขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ บ่มีเจ้าของ ถ่ายได้คะแนนอย่าลกแล้ววะ เพิ่นปลูกหมักเพชรบัดมันขึ้นงามเลย ทุกๆปีเพิ่นก็จะเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง พอฮอดยามน้ำมาแล้วก็อันนั้นเนาะบัดวิทย์เดือน11 12มาตกแรงเพิ่นก็จะ
ทางพูดเห็นบ่เพิ่นนะสวนมันเขาเจ้า
เออ เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดมันเลยเนาะ เอ้า
อันนี้มันสวนเสาคำบ่
คือแบบ
อะคำมันภูมิมานั่งเว้านะ
อันบ่นี่ครับว่ารถไถเอามานั่น
โอ้
เอา
ธรรมชาติ
แล้วสิขี่ไปทางไหนรถไถบ่นี่
ก็ซีความมา
ป้อเพิ่งพี่น้อง
ทีนี้แล้วมันยากก็ใช้ได้
ขี่มาในนี่ครับบ่
บ่แล้วผู้ใดทางลงทางผู้
เออ
อันนี้ก็พ้นแล้วอย่างสิลดมันได้
พี่น้องคือแบบทุกคนสังเกตหัวของเพิ่นนะ จะเฮ็ดจากธรรมชาติล้วนๆสินะ บ่มีคำว่าอัน นั้นเลยมีแต่ตอกกับไม้สองอันนี่เนาะ
น้ำมัน
และกระบวกด้วยใจและก็ความดูมันเสีย โอ้ยเพิ่นปลูกอิหยังไงหญ้าบ่นี่ฮะ
เออปลูกหญ้าเลย
โอ้น่ะ
ยังทันได้ปลูก
โอ้มัน
เอ้ย
ไอ้เตา
เบิ่งพี่น้อง หญ้านะเพิ่นปลูกหญ้านะหญ้าที่เฮาเคี้ยวสินะ โอ้แม่ยายหวานยิ้มเป้ยเลยเห็นกายนี่ก็ได้ ของหมัก
ความสูง
ของหมักเพิ่น ของหมักเพิ่น
มันบ่ทันขึ้นอันนี้กำลังปลูก
เออ มันต้นบ่ทางน่ะ เฮางามหินอันเดียวนะ
คูณเอาเองตะกี้เซ่อยู่ทางนี้เอื้อย พี่ ทางนี้ฮันเซ่อยู่ทางนี้แล้วมันคูณแล้วทางด้านนี้
เออคุณเลยไปเจือนพังนั่นเนาะ
เออมาเจอทางนี้เอาตัวนี้เป็นเซ่ค่อนข้างสิกว่ามันได้เสียง
ทุกคนในที่สุดเฮาก็ฮอดจุดที่เฮาแบบ พยายามแบบ ผลักดันแบบว่าบุกบืนมาอยากให้ทุกคนเห็นกับแก้งนี่นะแบบ
แก
มันก็แบบ
งหลอน
มันเป็นจุดที่แบบอันหลายๆคนแบบมีความทรงจำในนี่นะ เออวันนี้บอดเพิ่นมาค้นข้าวสิได้เนี่ย
อืม
ฮะ เออบ่อนข้าวหน้าบ่าวเอาข้าวมานี่ก็แค่นี้แหละเนาะ
อืมทางนี้แหละ
อ๋อเอาหลุดลงมาพุ
อืม
มันก็ยากเติมเนาะ
มันยากแต่แท้ยากแต่แท้ได้
อันนี้เขาเฮ็ดโต่งเนาะ
อืมก็จะเห็ดตรงเอาป้า
พ่อพี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดโต่งเอาปลา แม่หวานเมื่อนี่ก็นอนรับพันดีแล้ว เพิ่นอันได้มาน่ะเด้ อ๋อคือบรรยากาศยามแลง กว้างอะไรเนาะเซเนาะ เพราะว่าเด้ซะหน่อย มันกว้างแฮงอะไรนะ เซซ้ำซอย เมืองพะลานไชก็คือเป็นหมู่บ้านที่แบบอยู่ติดแคมเซ อยู่เลียบ แม่น้ำเซโอ้ มันเป็นลูกคุกขับนะ นั่น
อยากอาบน้ำ อาบไม่ใช่ใช่
ทางรถมาเนาะ มันก็ยาก โอ้โห โส่งเปียกยามัน มื้ออื่นแล้วกัน <laughs> อ๋อ น่ะ บ่อนเพิ่นดักเอาปลาน่ะ เอาแบบธรรมชาติเลยเด้นี่
อันนี้แหละธรรมชาติสด
ธรรมชาติสด บ่มีการปรุงแต่งใดๆ พี่น้อง
ปรุงแต่งธรรมชาติสด
คือแบบนี้แหละ ค่ำมาแล้วก็มีชาวบ้านหาบเครื่องแบบซี้
โอ้ย หาบ <laughs> ตายเอานะจ๊ะแบบนี้
บ่แม่นบ่หมากตุ้มแยนี่ ทุกคน เฮาสิมาอันนั้น พาทุกคนมาเบิ่ง แม่ใหญ่หวานบ่พาไป แล้วสิถ่ายรูปให้แม่ใหญ่หวานจักหน่อย
อันน่ะ บ่อนที่ บ่อนก้อนหินอันเป็นสองงาม
หินบ่นะฮะ
บ่ ก้อนหิน
ทุกคนเบิ่งนะ มันเป็นสอนะ แน่บ่ สังเกตบ่ หินมันเป็นดินเป็นสอ เป็นสองามเลย ธรรมชาติเป็นคนปรุงแต่ง ก็คือแบบมันจะงดงามแล้วก็อันนั้นเสมอ โอ้ คักแฮงอีหลี โอ้ เราขึ้นมาแล้วมาโค้งขึ้นนี่อีก โอ้ย บ่ให้หวาน ใช้เวลาประมาณ 10 หรือ 20 นาทีพุ้นเนาะนี่เนาะ เบิ่งนะหาดทุกคน หาดทรายในบ้าน อย่าพาไปก็สุเจ้าก็ได้ เฮาปิ้นให้เบิ่งอันนี้ก่อน เตอร์บ่พาไปอ้าย
ปิ้นนะเช้านะคะ ตรงๆ
นี่ นี่ บัดแล่น้ำคือสัตว์ดวกๆ เนาะ
เออ สัตว์แท้แล้ว
ไปทุกคน เดี๋ยวเฮาเก็บอาบน้ำเซบ่ล่ะ อ๋อ มีเทาเด้นี่นะ บ่ เทาอันนี้กินได้บ่นี่ ครับ เย็นแฮงเลย มีแฮงโยดๆ เอาเลย เลิกอะไรเว้ยนี่ อ๋อ เย็นแฮงอะไร เฮาคือเห็นคนย่างมาบ่เมื่อกี้แม่นบ่ ไปขึ้นมา ไปขึ้น ยังติดใจ ยังแนมกับหลังอยู่ โอ้ ทุกคน บ่อนจุดที่เพิ่นค้นเข้าบ้านนะ มันคือแบบ มันยากแฮงอีหลีหั้นน่ะ โห บักเลิกๆ ไป อยากอาบน้ำเนาะ ค่ะเด้เฮา เฮาลงไปอาบนี่ก็ได้ เฮาก็อาบน้ำก็น่าจะขึ้น ไอ้กาเปียกแฮงเลย ไอ้กายังงงว่า เอ้า คือมีคนไกลมาแล้ว คือบ่เห็น เนาะ ริมเซ ฝั่งเซจำพอ เซซำซอย เบิ่งทุกคน ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ເວົ້າ ບໍ່ໄດ້ບັນຍາຍອີ່ຫຍັງຫຼາຍ ເຮົາຊິໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວິວ ເบิ่ງບັນยากาศເອົາ ແບບຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວິຖີຊີວິດບ້ານ ອັນຂອງຊາວບ້ານແຕ່ລະມື້ເພິ່ນກະເນາະ ຄ່ຳມາເພິ່ນກໍຈະພາກັນແບບກັບບ້ານກັບຊ່ອງຊີ້ນະ ຕື່ນເຊົ້າມາເພິ່ນກໍຈະອອກໄຮ່ອອກນາ ເຮັດຮົ້ວເຮັດສວນ. ໂອ້ ຄືແບບມັນເບິ່ງຄືບໍ່ສູງແນ່ເນາະ ບັດຂຶ້ນມາຢືນຢູ່ນີ້ວະ ເບິ່ງເຮົາຍັງຂ້ອງໃຈ ຊິແນມໄປອີກວ່າມັນຊິມີຄົນບໍ່. ເຕີແລ ອາກາດຍັງແນມໄປຄືບໍ່ມີຄົນເລີຍນະ. ເຂົາຢູ່ໃນນັ້ນບໍ່ເນາະ ເຂົານັ່ງລົງບໍ່ເນາະ ຄືບໍ່ມີຄົນ. ບັນยากาศທ່າວັດທີ່ເຮົາໄປມື້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄລິບກ່ອນໆ EP ກ່ອນໆ ຢູ່ພຸ້ນແນມໄປຫາ.
ກະເອີຍ
ຮະ?
ລອງເຮັດເຈົ້າເຮຍ ເຈົ້າເຮຍເຈົ້າຊາຍເຮຍສະໜາມ.
ແນວເພິ່ນໃສ່ນະເນາະ ມັນຕົກລົງກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວ ມັນສີຂຽວ. ເອີ ອັນນີ້ເຂົາຢືນໃນນັ້ນພຸ້ນ ເຂົາເຮັດຫຍັງ ເຂົາອາບນ້ຳໄດ໋ ເຂົາລົງມາອາບນ້ຳໄດ໋ນະ. ບໍ່ ເມື່ອກີ້ນີ້ເດ້ ບ່ອນເຂົາຍ່າງແກ້ງຫັ້ນນະ ເຮົາງົງວ່າ ເອົ້າ ເຂົາໄປໃສ ຄືບໍ່ເຫັນຄົນ ຜູ້ສາວອາບນ້ຳ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍເປັນວັງເວີນວັງວຽນ ຖ້າອັນຄລິບກ່ອນເຮົາກໍຖ່າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງເອົາອັນບັນยากาศສົດໆໃຫ້ເບິ່ງ. ເອີ ມາເຈີອັນເຂົາເຕະບານ ເລ່ນຟຸດບອນ ນັກກິລາທີມບ້ານນາຊາຍຊິຕີ້ <laughs> ແຕ່ເຂົາໄດ້ຍິນເຂົາຊິຮ້າຍ. ໂອ້ ຢ່າຄືໝໍທັອບນີ້ແມ່ນບໍ່ນະ? ບໍ່ແມ່ນນະ ກໍຄືຄ່ຳມາ ອັນໄວລຸ້ນ ອັນບ້ານນາຊາຍ ເພິ່ນກໍຈະລົງມາເຕະບານຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນເດີ່ນບານ ເພິ່ນກໍຄັກໄດ໋ລຽບ. ອໍ ເຂົາເຈົ້າລົງມາອາບນ້ຳໄດ໋ເນາະ ເຮົາມາຄ່ຳໂພດບໍ່ຈັກ ຈຶ່ງບໍ່ເຫັນເຂົາເຈົ້າເຕະບານ. ທາງນັ້ນເຂົາກໍໄປອາບນ້ຳ. ໂອ້ ທາງໜ້າກໍຫຼັງມາເລີຍ ສ່ວນຫຼາຍກໍຄ່ຳເນາະ ຈຶ່ງເຫັນຄົນເຂົ້າມາເນາະ.
พลิกรถบ่
เขาไปทางฝุ่น
โอ้เขาจะเอาลงมาเตะบาน
อันนี้คนมาทำข่าวทางก็ โชคเฮียรอตะเกามันก็พี่ก็แบบนี้
เอ้าเฮามาเช้านี่บ่แม่นบ่นี้บ่บ่เตอ โอ้ เฮามาเช้านี่บ่แม่นบ่นี้แล้วเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง ทางในหมู่บ้านพี่น้อง ก็คือแบบช่วงนี้มันเป็นแบบ ค่ำๆแบบนี้คนก็สิหลายนี่นะ เพราะว่าเขาก็จะมีการเล่นกิจกรรมอิหยังต่างๆ มาแต่ไร่แต่นาก็มีหั้นนะเพิ่นก็สิโฮมกันช่วงแลงๆค่ำๆส่ำนี้
อันนี้ที่มันจะเห็น
โอ้ต้นอันนี้บักใหญ่นี่ อยู่ต่างอันนั้นมันราคาแพงเลยต้นนี่ มันแพงเลยต้น
ข้าแพงแต่
แพงอยู่ เขาขายเนี่ยนะครับเป็นไม้ประดับดิ
รักปักเนี่ย
เช้านี้เขาก็มานี่บ่ โอ้เช้านี้คือเขาบ่ได้มาทางนี้ทุกคน เขาจะมาอีกทางหนึ่งขาแรง เพิ่นปลูกภู ว่าไงภูเพิ่นน่ะ งามแฮงเลย คนบางคนเห็นน้ำลายไหลแล้วภูนี่ สนามฟุตบอลเพิ่นก็มีครบเลยนี่ สนามกีฬาอันนี้เป็นบอลกระเตะต่อ ยากโพดแหละ ผู้พาเฮาเลาะบ้านได้น่ะ น้าสาวก็สิพาเฮาเลาะ มื้อเช้านี้เฮามาคนละทางเฮาก็เลยว่าสิถ่ายเอา เบิ่งพี่น้องบรรยากาศหมู่บ้าน ใหญ่อีหลีบ้านนี่ ใหญ่แฮงบ่แม่นใหญ่อีหลี
ก็พยายามใช้เรื่องคิดว่ามันนะ
ไปทางเลยบ่นี่ สบายดีฮะมาแต่ไส <laughs> มาผู้สาวน่ะสาย โอ้ยสวนเพิ่น เตรียมแหลนได้มาเฮาเลย เฮาฮอดแล้วบ่นี่ฮะ คือเฮามาเช้านี่ก็มาทางนี้โอ้ย เฮามาเช้าเฮาออกไปทางนี้ แต่มื้อนี้อะขึ้นทางนี้ ก็เลยว่า อ๋อเฮือนหลังนี้ใหญ่เนาะ ไปทุกคน ตอนนี้เราก็ฮอดบ้านฮอดเฮือนเป็นที่แฮมห้อยแล้ว
บอลโจโจจู
นี่เฮือน
จูเลยทางต่อ
แม่เฒ่านี่ใช่
ทางหา
มันมีปีนี้บ่หางตอนนะ เฮือนไอ้ก้าก็มีเลย อยู่เฮือนไอ้ก้าก็มีเลยมัน หางตอนนะ
แต่พี่ก้า
มันเห็นถึง อันนี้เป็นเฮือนน้ำบ่าวได้นี่ โอ้นางอ้อมบ่มาเด้อเนาะนางอ้อมบอกให้มาลินน้ำไอ้ก้าหน่อยเด้อ ข้าเกี่ยวข้าว พี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ มันค่ำมันมืดแล้ว กว่าจะฮอดนากว่าจะมาฮอดบ้าน ไป